สวัสดีครับ Good morning ครับพี่น้องชาวไทย ก็สุขภาพผมวันนี้นะครับ หลังจากผ่าตัดมา 4 วันแล้วนะ วันนี้เป็นวันแรกที่รู้สึกฟื้นครับ รู้สึกฟื้น รู้สึกแข็งแรง ตื่นเช้าขึ้นมาก็สุขภาพดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกทีนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยและให้ความหวังดีกับผมนะครับ ข่าวใหญ่ในประเทศไทย คงไม่มีอะไรใหญ่เท่ากับโจ้นะครับตำรวจโจ้ ที่บอกว่าผูกคอตายในเรือนจำคดีโจ้เนี่ย เป็นคดีที่ทำให้เห็นเลย ความเละเทะของตำรวจ ระบบตำรวจ ความเละเทะของระบบโกงกิน ความเละเทะของระบบ ผู้ใหญ่ที่ป้องกันลูกน้อง คือโจ้ถ้าจำได้นะครับ ก็คือเป็นคนที่เอาถุงดำมาฆ่าคนตายนะครับ แล้วเรื่องนี้ก็จะไม่มีทางเลยนะ ที่ประชาชนรู้ ถ้าทนายตั้มเนี่ยไม่ได้เอาวิดีโอเนี่ยออกมาแฉให้ดู เพราะหลังจากทำแล้วเนี่ย ทุกคนป้องกันโจ้หมดที่เกี่ยวข้องกับโจ้ที่มีผลประโยชน์กับโจ้นะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งแรกที่เราต้องได้บทเรียนจากคดีโจ้นะ ว่าถ้าไม่ได้มีวิดีโอนี้ออกมาเนี่ย นายคนนั้นเขาตายเปล่านะ โจ้วันนี้ก็คงยังลันหลา ขับเบนซ์ขับพอร์เช่ขับแลมโบกินี่ใส่นาฬิกาเป็นล้านอยู่งั้นคำถามเนี่ยที่เราต้องถามระบบตำรวจเนี่ยคือว่าแล้วมีอย่างคดีโจ้เนี่ยตำรวจที่ใช้อำนาจไปในทางผิดเนี่ย อีกกี่ร้อยรายที่ไม่มีวิดีโอออกมา หลังจากโจ้ถูกจับไปแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นมีตำรวจคนไหนเลยนะ ผู้ใหญ่คนไหนเลยนะ บอกว่าต้องเข้าไปตรวจสอบ ต้องเข้าไปเปลี่ยนระบบ แย่มาก อันที่สองที่บทเรียนต้องได้จากคดีโจ้เนี่ย การที่เขาฆ่าตัวตายเนี่ยหรือตายขึ้นมาคืออะไร พ่อแม่ผมสอนนะตั้มกรรมมีจริงนะกรรมมีจริงครับ คุณจะยังไงก็ได้เนี่ย สุดท้ายแล้วคุณหนีกรรมไม่ได้นะ ก็เห็นจากคดีโจ้เนี่ย ที่ผูกคอตายเนี่ย อันที่สามก็คือความแย่ของระบบเรือนจำความแย่ของระบบยุติธรรมเนี่ยเสียงผมยังเหนื่อยๆอยู่นะ คือโจ้เนี่ยเรา assume ไปเลยนะว่าแขวนคอตายจริง แต่ประชาชนมากกว่า 80% ไม่เชื่อ ว่าโจ้ไม่ได้โดนเก็บ ไม่ได้โดนเก็บในเรือนจำ ไม่ได้มีคนทำร้ายร่างกายเขาในเรือนจำ หรือมีคนบางคนบอกเลยว่า โจ้ไม่ได้ตายจริง แต่สลับศพเพื่อโจ้จะได้ออกไปลั้นหลาต่างประเทศ คิดดูสิ ว่าระบบยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ย มันแย่แค่ไหนแล้ว ที่คนผูกคอตายใน เรือนจำนะ แต่มากกว่า 80% ไม่เชื่อเลย ว่าเขาทำตัวเอง แต่ระบบเนี่ยแหละ หรือผู้มีอำนาจเนี่ยแหละปิดปากเก็บ นี่คือบทเรียนที่เราต้องได้จากคดีนี้ ระบบยุติธรรมของประเทศไทยต้องได้จากบทเรียนนี้ รัฐมนตรีกระทรวง ยุติธรรมต้องได้จากบทเรียนนี้ว่าระบบมันแย่ขนาดนี้ จนมากกว่า 80% ไม่เชื่อ ว่าโจ้ฆ่าตัวตายแต่มีคนเก็บ บทเรียนที่ 4 นะครับ สมมุติไปว่าไม่ต้องสมมติหรอกเขาผูกคอตายก็แล้วกัน ระบบเรือนจำมันแย่แค่ไหน ที่ปล่อยให้นักโทษเนี่ยตายได้แล้วคนดังๆเยอะนะจำหมอหยองได้ไหม ก็ตายในคุก คนนู้นคนนี้ก็ตายในคุก นะเคยจำได้ไหมมีคนหนึ่งเอาบอกว่าเอาถุงเท้ามามัดคอตาย คือมันห่วยขนาดนั้นเลยระบบเรือนจำเนี่ย คือเข้าไปแล้วก็คือเข้าไปตายเลย ผมเคยพูดเรื่องนี้นะ ว่า เหตุผลอันหนึ่งที่คุณทักษิณเนี่ยอาจจะไม่สบายใจ ในการที่ไปอยู่ในคุกเนี่ย ก็คือกลัวว่าจะเป็นอย่างหมอหยอง หรือจะเป็นอย่างโจ้เนี่ยนะ ก็เลยต้องมีปัญหากันวันนี้ ที่ถึงต้องย้ายไปอยู่ชั้น 14 เพราะระบบยุติธรรมเราไม่ดี ระบบยุติธรรมไม่ดีเนี่ย ประเทศชาติเดินหน้าไม่ได้เลยเพราะอะไรความศรัทธา ที่ประชาชนมีให้กับระบบของประเทศไทย ความศรัทธาที่ประเทศคนไทยมี ความศรัทธาให้กับระบบปกครองมันหมดเลย เรื่องโจ้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่ที่ผมบอก นะครับว่า มันทำให้เห็นว่าระบบยุติธรรมประเทศไทยเนี่ยมันห่วยแตก นะงั้นนายกครับ ต้องดูแลตรงนี้หน่อยประชาชนครับ เราเองต้องเป็นหูเป็นตาแทน ประชาชนนะ เพราะระบบเรามันแย่มาก แล้วขอจบตรงนี้นะครับ กรรมมีจริง กรรมมีจริง Good morning ครับทุกคน ตอนนี้ก็กลับมานั่งอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็จะมาอัปเดตเรื่องสุขภาพหน่อย แล้วก็มาเตือนจิตเตือนใจทุกคน เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ ก่อนอื่นต้องอีกทีนะขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ส่ง กำลังใจมาให้ผมนะ ทำให้ผมรู้สึกดีมากนะครับ ก็อัปเดตหน่อยนะเมื่อคืนก็ ดีนะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยดี รู้สึกดี ตอนช่วงบ่ายก็ทรุดนิดหนึ่งคือเริ่มเหนื่อย ตอนเย็นกลับมาดี แต่พอตอนกลางคืนหลังจาก4 ทุ่มแล้วเนี่ย แน่นหน้าอกนิดหนึ่งหายใจ ไม่ลึกนะครับ ก็เลยนอนพัก เมื่อเช้านี้ก็เลยตัดสินใจมาโรงพยาบาลดีกว่า คือสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ เรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับเราต้องไม่ประมาท ผมเนี่ยประมาทมาเยอะแล้ว แต่คราวนี้มันสอนให้ผมเห็นจริงๆว่าอย่าประมาท ในกระพริบตาเดียวเนี่ย สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราอยากทำมันก็หายไปได้เลย ก็เลยกลับมาโรงพยาบาลคุณหมอเขาบอกว่าให้ตรวจเลือดเดี๋ยวก็จะ ใส่สายไฟอีกทีหนึ่งดูว่าหัวใจมันเต้นยังไง คราวนี้หลายคนถามว่าแล้วตกลงคุณทอมเป็นอะไรแน่เนี่ย ก็นี่ทราบกันนะครับ16 ปีที่แล้วผมเคยมีบายพาสนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมก็แน่นอกนิดนึงหายใจไม่ค่อยออกหลังจากไปตีกอล์ฟก็เลยมาตรวจทุกอย่าง สุดท้ายแล้วก็เขาบอกว่าเส้นคุณทอมเนี่ยมันแย่มาก ก็เลยเข้าทำฉีดสีกับ บอลลูนทันทีเลย พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาตกใจเพราะหมอเขาบอกว่าทำไม่ได้ครับ คุณทอมทำบอลลูนไม่ได้แล้ว เพราะเส้นที่คุณทอมมันมีไอ้เส้นใหญ่ที่เลี้ยงหัวใจเนี่ยมันเสียหมดละ พอถามทำไมผมไม่ตาย บอกเพราะเส้นฝอยๆเนี่ยที่เลี้ยงหัวใจยังดีอยู่แต่หัวใจคุณทอมก็ยังแข็งแรงอยู่ พอได้ยินคำนี้จิตผมก็ตกทันทีเลยเพราะว่า บอลลูนยังทำไม่ได้แล้ว แล้วก็ถามคุณหมอเลยนะว่าแล้วถ้าเกิดมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมยังบายพาสอีกรอบได้ไหม เขาตอบมาว่าไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ ก็คือคุณทอมต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิต กินยา นะครับ เพราะถ้าหัวใจวายคราวหน้าแรงๆอีกทีเนี่ย ก็มีโอกาสเดียวเลยคือตาย หรือถ้าโชคดีก็เปลี่ยนหัวใจได้นอกนั้นไม่มีโอกาสอะไรละ ก็เป็นครั้งแรกนะที่ทำให้จิตผมตกจริงๆ เพราะผมเป็นคนที่คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็มีวิธีแก้ไขเดี๋ยวมันมีวิธีแก้ไข แต่คราวนี้วิธีแก้ไขเนี่ยทางแพทย์เนี่ยไม่มีละมันต้องแก้ไขจากพฤติกรรมตัวเอง ผมไม่รู้จะเน้นให้ทุกท่านฟังไงนะครับ ผมเป็นคนที่มองอะไรบวกไปหมดเลยนะแต่คราวนี้มันกระทบชีวิตผมรุนแรงจริงๆเหมือนกับไมค์ไทสันชกเลย เพราะเฮ้ยคราวนี้มันจริงจังแล้วเว้ย ถ้าเราไม่เริ่มดูแลสุขภาพเนี่ย เราก็จะไม่อยู่บนใบโลกเนี่ยไปอีกนาน จิตตก จิตตกจริงๆครับคราวเนี้ยผมเลยเข้าใจไงคนเวลาบอกว่าจิตตกเนี่ย พอมันมองอนาคตไม่ค่อยออกเนี่ยมันก็เลยจิตตก ยิ่งเมื่อคืนพอเริ่มรู้สึก ก็รู้สึกไม่ดี แต่ก็แก้ไขปัญหาครับไม่ต้องคิดมากแล้ว มีอะไรปุ๊บก็มาโรงพยาบาลมาหาหมอเลยดีกว่า งั้นเรื่องสุขภาพเนี่ยผมไม่รู้จะเน้นให้คนฟังยังไงนะ คุณจะรวยแค่ไหนก็ได้เนี่ย มีตังค์แค่ไหนก็ได้เนี่ย พอไม่สบายแล้วเนี่ย ร่างกายเราจนครับพอร่างกายเราจนปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันจนหมดจริงๆนะครับงั้นก็ถ้าใครยังออกกำลังกายได้อยู่กินได้ดีอยู่ อย่าประมาทอย่างโง่เหมือนผม ก็ทำใช่ครับ เพราะพอมาถึงจุดนี้ของชีวิตแล้วเนี่ย มันเครียดครับจิตมันตกจริงๆ จิตมันตกจริงๆผมจะพยายามนะด้วยกำลังใจที่ทุกคนให้เนี่ย ฟื้นจิตของผม แต่ตอนนี้มันมึนไปหมดครับคิดไม่ออก ถามว่ากลัวตายไหม ตอบไม่ได้จริงๆ แต่เป็นห่วงเป็นใยคนที่ผมต้องทิ้งเอาไว้จะเป็นลูกจะเป็นภรรยา จะเป็นบริษัทจะเป็นพนักงาน กังวลเรื่องพวกนี้มากกว่า ก็จะพยายามนะไม่กังวลคนก็บอกคนจะไปวิปัสสนา ไปนั่งตั้งสมาธิเป็นไปได้การไม่สบายเนี่ยไม่ได้กระทบร่างกายอย่างเดียว มันกระทบจิตมันกระทบสมองด้วยคราวนี้ผมกระทบจริงครับ ผมอยากให้เป็นอย่างผม กันอีกทีนะครับอย่าประมาท ชีวิต แล้วก็อย่างโง่ เกี่ยวกับเรื่องชีวิตเหมือนกับผมโง่ เพราะเป็นไงครับ บ้านใหญ่รถดีนาฬิกาหรู เงินมี ไม่ประโยชน์เลย พอร่างกายทรุดปุ๊บเนี่ย มันทำให้เราเห็นเลยว่า เราจนจริง เราจนจริง วันนี้นะครับผมรับเลยครับ ผมอยู่ในภาวะที่จนมาก จนจิตจนใจจนร่างกายอย่าเป็นอย่างผมครับอย่าเป็นอย่างผม